ท้องถิ่น สี่จุดศูนย์ ทุกท่านเคยสงสัยหรือไม่ว่าทำไมประเทศไทยต้อง สี่จุดศูนย์ และประเทศไทย สี่จุดศูนย์ แตกต่างจากประเทศไทยที่ผ่านมาอย่างไร โลกในยุคปัจจุบันที่เต็มไปด้วยการแข่งขันที่รวดเร็ว หลากหลาย และรุนแรง ซึ่งปัจจัยหลักที่ทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงก็คือ กระแสโลกาภิวัตน์และเทคโนโลยีสารสนเทศ ประเทศไทยในฐานะส่วนหนึ่งของประชาคมโลก ก็ได้รับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงดังกล่าว เช่นกัน การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในทุกมิติ ทั้งทางสังคม การเมือง เศรษฐกิจ วัฒนธรรม และสิ่งแวดล้อม ซึ่งการเปลี่ยนแปลงดังกล่าว เป็นทั้งโอกาส กับดัก และความท้าทายที่ประเทศไทยต้องผ่านไปให้ได้ ดังนั้น ประเทศไทยจึงต้องปรับตัวให้พร้อมรับกับการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ถึงจุดนี้ทุกท่านคงทราบดีแล้วว่า ถึงเวลาแล้วที่ประเทศไทยต้องเปลี่ยน ก้าวเดินต่อไปของประเทศไทย เราจะต้องระเบิดจากข้างใน ด้วยการสร้างความเข้มแข็งจากภายใน และการดำเนินการพัฒนาประเทศตามแนวทางปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง พร้อมกับการเชื่อมโยงไปสู่ประชาคมโลก เพื่อก้าวสู่ความเป็นสากล กลไกที่มีความสำคัญยิ่งในการขับเคลื่อนประเทศ คือกลไกประชารัฐ ที่จะต้องมีส่วนร่วมในการดำเนินการโดยการอาศัยส่วนร่วมจากทุกภาคฝ่าย ทั้งภาครัฐ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สื่อสารมวลชน ประชาชน และภาคเอกชน ที่จะต้องสานพลังความร่วมมือ ผนึกกำลัง ขับเคลื่อนประเทศไทย สู่ประเทศไทย สี่จุดศูนย์ ในทางเศรษฐกิจ ยุค หนึ่งจุดศูนย์ การขับเคลื่อนเศรษฐกิจวางอยู่บนรากฐานทางเกษตรกรรม ยุค สองจุดศูนย์ เป็นยุคแห่งอุตสาหกรรมเบา มีการใช้เทคโนโลยีเพื่อการผ่อนแรง พึ่งพิงทรัพยากรธรรมชาติ และแรงงานราคาถูก ยุค สามจุดศูนย์ เน้นอุตสาหกรรมหนัก เน้นการส่งออกและการค้าระหว่างประเทศ และยุค สี่จุดศูนย์ เป็นยุคที่เศรษฐกิจขับเคลื่อนด้วยการใช้นวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่ม ในทางราชการ ยุค หนึ่งจุดศูนย์ เป็นยุคของการเริ่มต้นระบบรัฐสมัยใหม่ เป็นยุคแห่งการบุกเบิกในการวางรากฐานประเทศ ยุค สองจุดศูนย์ เป็นยุคที่ระบบราชการเข้มแข็ง ยุค สามจุดศูนย์ เป็นยุคของกระแสการพัฒนาประชาธิปไตย การกระจายอำนาจ แนวคิดการบริหารจัดการภาครัฐแนวใหม่ และแนวคิดธรรมาภิบาล ยุค สี่จุดศูนย์ ภาครัฐจะต้องปรับตัวให้เข้ากับเศรษฐกิจและสังคมยุคดิจิทัล โดยยึดประชาชนเป็นศูนย์กลาง เปิดกว้างและเชื่อมโยงกัน เป็นภาครัฐที่มีสมรรถนะสูง แล้วท้องถิ่นจะขับเคลื่อนประเทศไทย สี่จุดศูนย์ ได้อย่างไร ท้องถิ่นในฐานะกลไกหลักกลไกหนึ่ง ซึ่งมีบทบาทสำคัญยิ่งในการดำเนินการ คำถามสำคัญสำหรับท้องถิ่นคือ หนึ่ง จะบริหารจัดการเพื่อเตรียมตัวรองรับการเปลี่ยนแปลงในอนาคตอย่างไร และ สอง จะมีบทบาทในการขับเคลื่อนประเทศอย่างไร ประการแรกคือการพัฒนาทุนมนุษย์ โดยการสร้างคนในท้องถิ่นให้มีศักยภาพ ความรู้และทักษะ เพื่อให้เท่าทันการเปลี่ยนแปลง โดยมีสำนึกรักท้องถิ่น ดำเนินชีวิตด้วยความพอเพียง และมีคุณธรรม จริยธรรม โดยมีเป้าหมายเพื่อสร้างคนไทย สี่จุดศูนย์ รองรับการเปลี่ยนแปลงในอนาคต นอกจากนี้ยังมีบทบาทในการส่งเสริม นอกจากนี้ ท้องถิ่นยังมีบทบาทในการส่งเสริม Local Startup ในอดีตที่ผ่านมา นักธุรกิจหน้าใหม่จำนวนไม่น้อย ต้องเผชิญหน้ากับการทำมากได้น้อย ท้องถิ่นจึงต้องมีบทบาทในการส่งเสริม Local Startup ให้ดำเนินธุรกิจที่ทำน้อยได้มาก โดยขับเคลื่อนธุรกิจด้วยนวัตกรรมและเทคโนโลยี โดยมีท้องถิ่นทำหน้าที่อำนวยความสะดวก ส่งเสริมและสนับสนุน และแสวงหาโอกาส นอกจากนี้ โครงสร้างทางเศรษฐกิจของไทยวางอยู่บนสามเสาหลัก คือ การเกษตร อุตสาหกรรม และการบริการ ซึ่งถือว่าเป็นต้นทุนของเศรษฐกิจ ซึ่งเป็นโอกาสในการพัฒนาไปสู่การเป็น Smart Farmer Smart Industrial และ Smart Service โดยจุดแข็งและจุดขายของสังคมไทยประกอบด้วยการมีใจรักบริการ ความหลากหลายทางชีวภาพ และความหลากหลายทางวัฒนธรรม โดยท้องถิ่นต้องพัฒนาตนเองให้เป็นท้องถิ่นที่เข้มแข็ง ควบคู่ไปกับการส่งเสริมประชาชนให้เป็นประชาชนที่เข้มแข็ง เพื่อร่วมกันพัฒนาจังหวัดและกลุ่มจังหวัด รวมพลังเพื่อขับเคลื่อนในระดับภาค ซึ่งต้องผนึกกำลังสร้างเครือข่ายการพัฒนา ขับเคลื่อนประเทศไทยสู่ประเทศไทย สี่จุดศูนย์ ประการสุดท้าย ท้องถิ่นไทยจะต้องเชื่อมโยงสู่ประชาคมโลก พัฒนาตนเองให้มีมาตรฐานอยู่ในระดับสากล โดยคุณลักษณะของท้องถิ่น สี่จุดศูนย์ นั้น ประกอบด้วยกัน สี่ ประการ ได้แก่ หนึ่ง Moral ท้องถิ่นต้องมีธรรมาภิบาล ดำเนินการด้วยความโปร่งใส ตรวจสอบได้ มีมาตรฐาน เป็นธรรม เพื่ออำนวยความสะดวก และมีคุณธรรม จริยธรรมในการดำเนินงาน สอง Active ท้องถิ่นจะต้องมีความกระตือรือร้น มีความพร้อมรับการเปลี่ยนแปลง พร้อมเรียนรู้ มุ่งผลสัมฤทธิ์ และมีประสิทธิภาพ สาม Creative ท้องถิ่นจะต้องมีความคิดสร้างสรรค์บนฐานความรู้ คิดนอกกรอบ ริเริ่ม ต่อยอด เพื่อสร้างนวัตกรรมการบริหารจัดการ และการจัดบริการสาธารณะ และ สี่ Strong ท้องถิ่นจะต้องมีความเข้มแข็งในตนเอง ทั้งในการบริหารจัดการ และการจัดบริการสาธารณะให้ได้มาตรฐาน มีสถานภาพทางการคลังที่มีเสถียรภาพ และมีบุคลากรที่มีประสิทธิภาพ เพื่อการก้าวสู่ประเทศไทย สี่จุดศูนย์ ท้องถิ่น สี่จุดศูนย์ จะต้องประกอบด้วยองค์ประกอบทั้งสิ้น สิบสาม ประการ ดังนี้ หนึ่ง ดิจิทัล การใช้ระบบดิจิทัลในการดำเนินงาน ท้องถิ่นควรดำเนินการดังนี้ การให้บริการอินเทอร์เน็ตในสำนักงาน การบันทึกข้อมูลในฐานข้อมูลกลางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น การมีช่องทางเทคโนโลยีสารสนเทศในการให้บริการ การจัดทำฐานข้อมูลบุคลากรท้องถิ่นแห่งชาติ การจัดทำและใช้งานแผนที่ภาษี และการใช้งานในระบบ อี แอล เอส สอง องค์กรแห่งความสุข สร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างบุคลากรในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ท้องถิ่นควรดำเนินการดังนี้ การประเมินความพึงพอใจและแรงจูงใจในการทำงานของบุคลากร การจัดอาคารสถานที่ทำงานให้พร้อมสำหรับการทำงาน การจัดกิจกรรมเพื่อสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างบุคลากรในหน่วยงาน สาม องค์กรแห่งการเรียนรู้ ส่งเสริมการเรียนรู้และการจัดการความรู้ ท้องถิ่นควรดำเนินการดังนี้ การส่งเสริมและพัฒนาความรู้ให้แก่บุคลากร การพัฒนาศักยภาพบุคลากรตามสายงาน การดำเนินการขับเคลื่อนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นให้เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ การจัดการองค์ความรู้ในองค์กร และการพัฒนาองค์ความรู้ให้กับสมาชิกสภาท้องถิ่น สี่ ขีดสมรรถนะสูง มีประสิทธิภาพในการดำเนินงาน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ควรมีผลการประเมินประสิทธิภาพขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หรือ Local Performance Assessment ในระดับสูง ได้รับการรับรองมาตรฐาน หรือได้รับรางวัลในระดับจังหวัด หรือระดับประเทศ ห้า การสร้างนวัตกรรม การสร้างนวัตกรรมท้องถิ่นในการบริหารจัดการ และการจัดบริการสาธารณะ ท้องถิ่นควรมุ่งสร้างนวัตกรรม เพื่อตอบสนองความต้องการ ปัญหา และความคาดหวังของประชาชนในพื้นที่ โดยเป็นนวัตกรรมในเชิงการบริหารจัดการ และการจัดบริการสาธารณะ หก การส่งเสริมประชาธิปไตย ส่งเสริมประชาธิปไตยในชุมชน และสร้างวัฒนธรรมการมีส่วนร่วม ท้องถิ่นควรดำเนินการในการจัดกิจกรรมส่งเสริมประชาธิปไตยให้เกิดขึ้นในชุมชน เจ็ด แผนพัฒนาท้องถิ่น การจัดทำและการใช้แผนพัฒนาท้องถิ่น ท้องถิ่นควรดำเนินการดังนี้ หนึ่ง การจัดทำแผนพัฒนาท้องถิ่นที่สอดคล้องกับยุทธศาสตร์การพัฒนาของจังหวัด กลุ่มจังหวัด และยุทธศาสตร์การพัฒนาของประเทศ โดยตอบสนองปัญหาและความต้องการของประชาชนในพื้นที่ สอง ส่งเสริมการจัดทำประชาคม เพื่อจัดทำแผนพัฒนาท้องถิ่นที่ตอบสนองต่อประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ และ สาม องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนำโครงการในแผนพัฒนาท้องถิ่นมาดำเนินการได้ตามแผนอย่างมีประสิทธิภาพ แปด การแสวงหาความร่วมมือเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการดำเนินการ ท้องถิ่นควรดำเนินการดังนี้ มีโครงการบูรณาการการทำงานร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือหน่วยงานอื่น เพื่อตอบสนองความคุ้มค่าตามหลักธรรมาภิบาล และเพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารและการพัฒนาท้องถิ่น เก้า การขับเคลื่อนนโยบายสำคัญ มีประสิทธิภาพในการขับเคลื่อนนโยบายสำคัญเร่งด่วนของประเทศ ท้องถิ่นควรดำเนินการดังนี้ หนึ่ง การจัดทำแผนพัฒนาเศรษฐกิจพอเพียงท้องถิ่น สอง การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด สาม การดำเนินการแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันในพื้นที่ สี่ การกำจัดขยะมูลฝอย และ ห้า การจัดการผักตบชวา สิบ การบริการเชิงรุก ท้องถิ่นควรดำเนินการดังนี้ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นควรมีการดำเนินการบริการเชิงรุกเพื่อลดขั้นตอน เช่น การจัดตั้งหรือสนับสนุนศูนย์บริการร่วม การขยายเวลาให้บริการ การจัดชุดบริการเคลื่อนที่ทั้งในและนอกเวลาราชการ สิบเอ็ด การกระตุ้นเศรษฐกิจฐานราก โดยใช้กลไกในระดับท้องถิ่น ท้องถิ่นควรดำเนินการดังนี้ หนึ่ง การส่งเสริมการประกอบอาชีพให้กับประชาชนในพื้นที่ สอง การส่งเสริมการท่องเที่ยว สาม การกำกับและส่งเสริมการดำเนินกิจการตลาด สิบสอง เสถียรภาพทางการคลัง พึ่งตนเองได้มีรายได้เพียงพอในการบริหารงาน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นควรดำเนินการดังนี้ หนึ่ง การเพิ่มประสิทธิภาพในการจัดเก็บรายได้ โดยพิจารณาจากการเพิ่มขึ้นของจำนวนเงินภาษีและค่าธรรมเนียมที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจัดเก็บได้ และ สิบสาม ยึดมั่นธรรมาภิบาล ดำเนินงานด้วยความโปร่งใสและมีคุณธรรม ท้องถิ่นควรดำเนินงานดังนี้ หนึ่ง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีนโยบายและกิจกรรมเพื่อสร้างธรรมาภิบาลในท้องถิ่น มีการเปิดเผยข้อมูลข่าวสารและส่งเสริมการมีส่วนร่วมในการบริหารงาน สาม มีมาตรฐานการให้บริการ สี่ มีระบบกลไกในการจัดการเรื่องร้องเรียน และ ห้า องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไม่มีการถูกชี้มูลความผิดจากหน่วยงานที่ทำหน้าที่ตรวจสอบ เงื่อนไขที่เป็นรากฐานสำคัญในการเป็นท้องถิ่น สี่จุดศูนย์ คือ ท้องถิ่นจะต้องปฏิวัติความคิด ปฏิรูปตนเอง โดยต้องตระหนักว่าหากไม่มีท้องถิ่น สี่จุดศูนย์ ประเทศไทยจะไม่สามารถมุ่งสู่การเป็นประเทศไทย สี่จุดศูนย์ ได้ ด้วยความปรารถนาดีจากกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กระทรวงมหาดไทย